สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบแปดนิโคเดมัสขุนนางชาวยิวฟาริสีได้มาถามพระเยซูเขาปรารถนาที่จะเข้าใจเพราะเขาเห็นว่าพระเยซูเป็นคนที่สอนด้วยสิทธิอำนาจทำไม้สำคัญมากมายและพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระเยซูพระเยซูจึงบอกกับเขาว่าไม่มีใครเคยเห็นสวรรค์นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์คือบุตรมนุษย์โมเสสยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้นเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์และมาถึงข้อที่ทุกคนคริสเตียนท่องจำได้ขึ้นใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นี่คือความรักที่พระเจ้าได้สำแดงให้กับเราเห็นอย่างชัดเจนคนที่วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์ ผมวางใจในพระองค์แล้วคุณล่ะนั่นคือ หนึ่งนาที สวัสดีครับ